อาวุธปืนสี่กระบอกเสื้อเกราะหนึ่งตัวลูกกระสุนปืนลูกซองและลูกกระสุนปืนพกสั้นรวมจำนวนกว่าห้าสิบนัดเป็นของกลางที่ตำรวจชุดสืบสวนตำรวจภูธรเมืองนครราชสีมาตรวจยึดได้หลังจากนำหมายศาลจังหวัดนครราชสีมาประสานงานกับตำรวจกองปราบปรามเข้าทำการจับกุมนายประภัสพิริยกรอายุห้าสิบห้าปีได้ที่บริเวณซอยพุทธมณฑลสายสองแขวงศาลาธรรมศพเขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครหลังจากที่ปรากฏภาพชายสวมเสื้อสีเขียวกางเกงขาสั้นก่อเหตุใช้อาวุธปืนยิงเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งในเขตตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาเมื่อวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาทำให้กระจกหน้าบ้านแตกกระจัดกระจายสร้างความแตกตื่นให้กับชาวบ้านที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านเป็นอย่างมาก จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็ให้การรับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ก่อเหตุดังกล่าวจริงค่ะโดยอ้างว่าตัวเองนั้นเข้าใจผิดคิดว่าบ้านหลังดังกล่าวนั้นเป็นบ้านของคนที่หลอกลวงเอาเงินของตนไปจำนวนกว่าสามล้านบาท เบื้องต้นพนักงานสอบสวนได้แจ้งดำเนินคดีในสี่ข้อหานะคะประกอบด้วยข้อหายิงปืนโดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือในชุมชนข้อหาพกพาอาวุธปืนไปในเมืองโดยไม่มีเหตุอันควรข้อหาทำให้เสียทรัพย์และข้อหาทำให้ผู้อื่นตกใจกลัวค่ะ